สวัสดีครับพี่น้องครับ มาพ้อกันอีกแล้วนะครับ กับช่องชาปัญญาฟาร์ม Channel นะครับ ช่องวิถีของคนเลี้ยงวัวครับ วันนี้ก็เป็นวัน หยุดพักผ่อนของการทำงานนะครับ กะมื้อนี้ก็ตามชื่อคลิปเลยครับพี่น้องครับ อย่าโลกสวยหากคุณ ไม่เคยเลี้ยงวัวครับ กะอืมครับพี่น้องกะเนื่องจากว่าผมอ่ะ อ่าเฮ็ดคลิปลงในช่อง YouTube นะครับกับเพื่อไว้ให้เจ้าของได้ดู ที่มาที่ไปของตัวเองพัฒนาการของวัวของตัวเองนะครับไว้เป็นอัลบั้มที่มีชีวิตนะครับไว้ถ้าเบิ่ง ว่า ฮอดมือเข้าไปฮอดพุ่น มีที่ไปอย่าลืมที่มาซื่อๆนะครับแต่คราวนี้น่ะ ก็จะมี อ่าคอมเมนต์นะครับประเภทพวก โลกสวยนะครับเอาวางสั่นนะครับก็เป็นคำสมัยใหม่ก็สิว่าเป็นคอมเมนต์ของพวกโลกสวยนะครับเพิ่นก็สิมาคอมเมนต์ในทางลบประมาณว่า อ่า เลี้ยงงัวให้เขาเอาไปฆ่าคือใจบาปแท้นะครับ งัวกะเป็นตาฮักเป็นตาซังคือเชื่องคือใจร้ายขายให้เขาไปฆ่าได้นะครับ เลี้ยงงัว คือบ่ดูแลงัวดีๆ คือบ่จังสั่นจังซี่นะครับคืออืม บางที่นะครับ เวลาที่ผม ตอบสิตอบคอมเมนต์เหล่านี้เนี่ยผมก็ต้องค่อนข้างสิใช้สติเลยนะครับ ก็เวลาไปตอบก็ขอบคุณครับที่เข้ามารับชมคือเขาล่ะครับพี่น้องครับแม้ว่าใจจริงๆอย่าอยากสิตอบ เป็นอย่างอื่นนะครับ ก็นั่นนะครับพี่น้องครับสำหรับ อี พี นี้นะครับ ก็สิมา อธิบาย ให้ ผู้เพิ่นบ่เข้าใจ ได้เปิดใจรับฟังเฮานำแน่นะครับ รวมถึงสิได้ตอกย้ำเกษตรกรคนเลี้ยงงัวอย่างเฮานะครับ คันเพิ่นสิว่า เลี้ยงงัวเนี่ยบ่ฮักงัวบ่นะครับ คือ คันบ่ฮักงัวเลี้ยงงัวบ่ได้ครับพี่น้อง เลี้ยงงัวบ่ประสบผลสำเร็จครับ เพราะว่าหยังติครับ เพราะว่า วัวเป็นสัตว์ใหญ่เนาะครับ เป็นสัตว์เลี้ยงที่มันมีขนาดใหญ่นะครับ ในการดูแลในการ ให้อาหารมันค่อนข้างที่สิมีความยุ่งยากพอสมควรนะครับ แต่ละมื้อแต่ละเว็นงัวก็สิกินหลาย ผู้หาให้เป็นไผครับคันบ่แม่นผู้เลี้ยงอย่างเฮานะครับพี่น้อง งัวก็ส่ำคนในครอบครัวพู้นล่ะครับ คันงัวเนี่ย ได้กินบ่อิ่ม พ้อหน้าเฮาฮ้องโอกโอกอยู่ มันหิวมันจั่งฮ้องนะครับพี่น้องคันงัวกินบ่อิ่มเนี่ย ส่ำลูกกินบ่อิ่มพู้นเดะครับ นอนบ่หลับพู้นเดะครับผู้เลี้ยง ถามว่าในแต่ละมื้อในแต่ละ day เนี่ย เฮาเมื่อยบ่นะครับ อย่างผมเนี่ยผมเฮ็ดงานประจำกลับมาฮอดบ้านห้าโมงแลงครับ ต้องไปตัดหญ้ามาให้งัวกินยามมื้อแลงอีกซุมื้อนะครับ ทั้งๆที่จริงเนี่ยผมมีแปลงปล่อยนะครับ หาเล็มกินในแปลงปล่อยเนี่ย ก็สิพออิ่มแล้วนะครับก็ด้วยด้วยความรักเนี่ยแหละครับ อยากให้เขาสมบูรณ์ อยากให้เขาได้กินหญ้าเต็มที่ อยากให้เขาได้กินจุกๆ ก็เลยต้อง เมื่อยไปตัดหญ้ามาให้ นะครับ รวมถึงนะครับ ผู้ที่เพิ่น ซื้อ หัวอาหารซื้ออาหารข้น หรือซื้ออาหารเสริมให้งัวนะครับ ผมสิบ่ค่อนขอดบุคคลเหล่านี้เลยครับ เนื่องจากว่า เพิ่นฮักงัวเพิ่นนะครับ เพิ่นอยากให้งัวเพิ่นสมบูรณ์ อยากให้งัวเพิ่นอ้วนท้วนสมบูรณ์ มองแล้วมัน มีความสุข เพิ่นก็ต้องยอมลงทุนควักเงินเพิ่นไปซื้อ หัวอาหารมาให้งัวเพิ่นกินนะครับ ก็คือจั่งเฮาเลี้ยงลูกนะครับ แต่ละคนก็สิเลี้ยงลูกบ่คือกัน งัวก็คือกันครับเฮาเลี้ยงงัวแต่ละคนก็สิเลี้ยงบ่คือกัน แต่แฮ่งอย่าปรามาสเฮาว่าเฮาบ่ฮักงัวนะครับบ่ฮักมันเลี้ยงบ่ได้ครับพี่น้องครับ แล้วคันสิถามว่า เฮาเลี้ยงงัวเนี่ยยามเฮาขายเฮาขายไปให้เขาฆ่าเนี่ย เฮาผูกพันกับงัวนะครับพี่น้อง แต่ต้องเข้าใจนะครับว่า เนื้อวัว มันเป็น เนื้อสัตว์ที่เป็นอาหาร ให้คนบริโภค อีกชนิดหนึ่งนะครับ ต้องเข้าใจณจุดตรงนั้นนะครับเฮาเลี้ยงงัวด้วยความรักเฮาผูกพันกับงัวอยู่แล้วนะครับ คนเลี้ยงงัวเนี่ยสิเข้าใจดีเลยนะครับ ว่าเวลาเฮาขายงัวเนี่ย เฮาสุขปนเศร้านะครับ เฮามีความสุขที่เฮาได้เงิน เฮาเศร้าใจที่เฮาต้องขาย เขา เฮาเข้าใจที่เฮาต้องปล่อยมือจากการเลี้ยงดูของเฮาไปแก่ผู้อื่นนะครับ อย่างแม้แต่ผมเนี่ยอย่างผมเลี้ยงงัว ผมเลี้ยงวัวเป็นวัวต้นน้ำนะครับ เป็นงัวแม่พันธุ์ แม้แต่ขนาดว่าผมเลี้ยงเป็นงัวแม่พันธุ์ผู้ที่เพิ่นรับจากต่อจากผมไปเนี่ย ผมก็ยังต้องถามเพิ่นนะครับว่า พ่อเอ้ย แม่เอ้ย อ้ายเอ้ย ซื้องัวผมไปแล้วเนี่ย สิไปเลี้ยงมันจั่งใด มันมีแปงให้มันย่างบ่ เจ้ามีหญ้าให้มันกินพอบ่ ผมเลี้ยงแต่หญ้าเดะอ้าย แต่คันอ้ายสิเลี้ยงสิให้หัวอาหารน่ะ ผมยินดีเลยครับ งัวมันสิอยู่ดีกว่าเก่า คอกมันสิแออัดบ่ ขี้สิท่วมคอกบ่ ผมเลี้ยงงัวแม่พันธุ์ ผมก็ยังเป็นห่วง ก็ยังคิดนำงัวจนฮอดปานนั้นนะครับ แม้นแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย วัวที่เราเลี้ยงเนี่ย ชีวิตเขาสิไปจบอยู่กับการที่จะเป็นเนื้อสัตว์นั่นล่ะครับพี่น้องครับ เราบ่ได้มีเงินถุงเงินถัง สิมาเลี้ยงงัวไว้เชยชม เลี้ยงวัวไว้ดูเล่นนะครับ มันบ่ได้เป็นจั่งซั้นนะครับ ในชีวิตความเป็นจริงนะครับ เพราะฉะนั้นก็ขอให้เข้าใจพวกเรานำนะครับ เราเลี้ยงวัว เราไม่ได้เลี้ยงไว้เป็นสัตว์เลี้ยงดูเล่นนะครับ เราเลี้ยงงัวเพื่อให้งัวได้เลี้ยงเรานะครับ ในระหว่างที่เขาเติบโต เราก็ดูแลเขาด้วยความรักนะครับ ในวันที่เขาจากไป เราก็อาลัยในความผูกพันนะครับ พี่น้องครับ ก็สิมีผู้ค่อนขอดว่าสิเลี้ยงไปเฮ็ดหยังนะครับ ราคางัวก็ส่ำนี้ ซื้อแม่พันธุ์แสน ขายหมื่นนะครับ ขาดทุนเบิดปีนะครับ ก็ต้องเข้าใจโดย demand supply นะครับ เอาง่ายๆว่ามันถูกเราก็อย่าฟ้าวขายนะครับ เราบ่ได้จำเป็นต้องขายงัวทุกมื้อนะครับ มื้อราคามันลงเราก็เก็บไว้ก่อนเลี้ยงไว้ก่อน ยกเว้นว่าเรามีความจำเป็นต้องใช้เงินนะครับ นั่นครับ เรามีความจำเป็นต้องใช้เงินครับ งัวเป็นทรัพย์สินเคลื่อนที่ครับ ทำไมเราถึงต้องเลี้ยงต่อไป เพราะมันเป็นวิถีชีวิตนะครับ คำว่าวิถีชีวิต ก็คือการนิยมความนิยม การดำเนินตามปกติวิสัยของคนกลุ่มนั้นๆนะครับ คันเป็นที่แพร่หลายได้รับการยอมรับโดยทั่วไป ได้รับการยอมรับโดยสังคม มันสิเป็นประเพณีครับ แต่แห่งการเลี้ยงงัวของเฮามันเป็นวิถีชีวิต เป็นวิถีชีวิตของบรรพบุรุษของเฮา ของปู่ย่าตายาย ของพ่อของแม่ ที่เพิ่นสืบทอดให้เฮา มันเป็นความชาญฉลาดของเพิ่นเด้ครับพี่น้อง เพิ่นเลี้ยงงัวเป็นทรัพย์สินที่ส่ง มูลมั่งมรดกที่มีชีวิตต่อให้คนรุ่นหลังอย่างเฮานะครับ วิถีชีวิตของการเลี้ยงงัวมันสร้างหยังให้เฮาครับพี่น้อง มันสร้างความอดทน ความขยันหมั่นเพียร ความรับผิดชอบ คันผู้ใดเลี้ยงงัวนำพ่อนำแม่แต่น้อยก็สิรู้จักเลยนะครับว่าพ่อแม่ปู่ย่าตายายเพิ่นพาเฮาเฮ็ด เพิ่นพาเฮาสร้าง ให้เฮามีความรู้ ให้เฮามีทักษะ มีความชำนาญ ในมื้อที่เพิ่นบ่อยู่แล้วเนี่ย เฮาสิรักษาทรัพย์สินมรดกของเพิ่นไว้ได้นะครับ บางคนก็อาจสิได้รับมรดกเป็นที่ดิน เป็นบ้าน เป็นทรัพย์สินอื่น เป็นเงินทองนะครับ วิถีชีวิตพื้นบ้านของเรา พ่อแม่ก็สิมีมูลมั่งเป็นงัวเป็นควายให้ มันออกลูกออกหลานได้นะครับ ทั้งหมดทั้งมวลนะครับ ผมก็อยากสิเป็นตัวแทนพี่น้องผู้เลี้ยงงัวนำกันนะครับ อยากสิบอกว่าพวกผมพวกคนเลี้ยงงัวเนี่ย เฮาเลี้ยงงัวด้วยความรัก เฮามีความผูกพันกับงัวอยู่แล้วนะครับ แม้แต่ว่าเวลาที่เฮาขาย สุดท้ายปลายทางของชีวิตของงัวที่เฮาเลี้ยงเนี่ย สิไปจบอยู่ตรงเป็นเนื้อให้คนได้บริโภคนะครับ แต่ที่เฮายังเลี้ยงอยู่ทุกวันนี้ ก็เพราะมันเป็นวิถีชีวิตนะครับ เป็นวิถีชีวิต เป็นความชาญฉลาดที่บรรพบุรุษเพิ่นมอบให้เฮา เพิ่นส่งต่อให้เฮานะครับ แต่ส่วนที่พวกเฮาสิไปพัฒนาวิถีชีวิต ให้ไปสู่คุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น จั่งใดนั่นก็ขึ้นอยู่กับความอดทน ความรู้ ความมุมานะของเฮาเองนะครับ ครับก็อยากสิให้ลุงป้าผู้โลกสวยทั้งหลายนะครับ เปิดใจรับฟังเฮาจักหน่อยแน่นะครับ สิเข้าใจคนเลี้ยงงัวอย่างพวกเฮาหลายขึ้นนะครับ สำหรับวันนี้ชาปัญญาฟาร์มขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ หวังว่าสิเข้าใจคนเลี้ยงงัวอย่างพวกเฮามากขึ้นนะครับ คนเลี้ยงงัวอย่างพวกเฮาเองก็อย่าค่อนขอดกันนะครับ ให้ตระหนักขึ้นนะครับ ในวิถีชีวิตของพวกเฮานะครับ สำหรับมื้อนี้ ชาปัญญาฟาร์ม ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมอีกครั้งหนึ่งนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ คอมเมนต์ เข้ามาแลกเปลี่ยนกันนะครับ เป็นกำลังใจให้ทุกคนครับเป็นกำลังใจให้ตัวผมเองนำ สำหรับวันนี้ ลาไปก่อนครับพบกันใน อี พี ต่อๆไปสวัสดีครับ ชาปัญญา ฟาร์ม